วันเนี้ยอาบัวแบบตั้งใจทำงานสุดๆไปเลย เราก็เลยมีของมาให้อาบัว แกะชี้แกะ <laughs> แล้วก็เต็มปากเลย
แล้วเขาก็ห่อเชือกฟางมาด้วยนะ
<laughs> แกะได้ไหมอันนี้ก็ให้อาบัว ดูนี้กันขอดูวันนี้กันเลย แกะได้ไหมพี่ต้องมาช่วยอาบัวแกะเลย เฮ้ยตา ตาดา ว้าว มาทั้งหลุมทาดา ให้หมดเลยนะเนี่ยให้หมดเลย ว้าวว้าว โอ้ โมมามา
มองน้องมองเลยอะน้องมองอะไรวะ
ว้าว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 เต็มไปหมดเลยขอบคุณ food support วันนี้นะฮะ อยากกินขนาดนั้นเลย โอ้ย ยั่วยั่วอย่าเพิ่งให้กินอย่าเพิ่งทำงานก่อนให้นะกัน อาบัวทำอะไรอะ อาบัวทำอะไรอะ อุ้ยถูกใจเด็กอ้วน นี่นี่นี่อาบัวต้องอันนี้อาบัวต้องอันนี้ อร่อยไหม อาบัวอร่อยไหม food support ของ เอ้ยน่ารักขอบคุณนะคะ